กำเนิดโรงหญิงโสเภณีสาธารณะยุคแรกของโลก และถกปมหลักฐานชี้ตัวผู้ริเริ่มแนวคิดนี้ ซ่องโสเภณีสมัยจักรวรรดิโรมัน ตามรอยข้อมูลโรงหญิงโสเภณีสาธารณะแห่งแรกของโลกที่เอเธน เมื่อมีบทกวีชี้ว่าผู้ริเริ่มจัดตั้งกิจการให้บริการโสเภณีแบบสาธารณะคือโซลัน โซลอน นักกฎหมายและนักปฏิรูป เข้าหากพูดถึงอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลก คงหนีไม่พ้นอาชีพการค้าบริการทางเพศ หรือที่เพศหนึ่งเรียกโดยใช้ศัพท์ติดปากกันว่า โสเภณีแม้เวลาล่วงเลยมานานแล้วในปัจจุบันยังมีหลายประเทศที่มองว่าเป็นอาชีพผิดกฎหมายและไม่มีกฎหมายรองรับรวมถึงในประเทศไทยด้วย ในอดีตยุคสมัยกรีกโบราณสังคมยังไม่เล็งเห็นในเรื่องของศีลธรรมอันดีและคุณค่าขององค์การรักษาพรหมจรรย์มากนัก การมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิงจึงเป็นไปอย่างเสรี เนื่องจากทั้งชายและหญิงไม่มีความจำเป็นที่จะละอายใจต่อการประกอบกิจกรรมทางเพศของกันแอละกัน รวมทั้งโสเภณีเหล่านั้นก็ไม่ถือว่าเป็นตราบาปในชีวิตที่เกิดขึ้นขณะทำงาน ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือไม่ต้องปกปิดความลับของฝ่ายที่ใช้บริการและฝ่ายผู้ให้บริการอีกด้วย เพราะถือว่าอาชีพนี้ทำกันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดปกติ ความเป็นมาของโสเภณีในอดีตธานีชัยวัฒน์เล่าไว้ในหนังสือ ข้ามเคลื่อนเลื่อนย้ายพลวัตผู้ค้าบริการทางเพศข้ามชาติในอาเซียน ว่าเชื่อกันว่าน่าจะเริ่มต้นจากการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในแถบเอเชียตะวันตก เช่นประเทศอินเดียผู้หญิงจะต้องเสียสละพรหมจรรย์เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แนวคิดแบบยุคโบราณ ในอาณาจักรบาบิโลนหญิงสาวจะเสียสละพรหมจรรย์เพื่อแลกกับสิ่งตอบแทนอื่น เช่นเงินทองถ้าชายหนุ่มถูกใจหญิงสาวคนใดคนหนึ่งที่นั่งเรียงรายอยู่ในวิหารเจ้าแม่อิชอตา ไอชตา ก็จะโยนเหรียญลงบนตักของหญิงสาว ธานีผู้เขียนหนังสือดังกล่าวยังระบุว่า หลังประกอบพิธีเสร็จหญิงสาวเหล่านี้จะกลับไปบ้านเมืองของตนและครองชีวิตคู่ต่อไป ในอินเดียและบาบิโลนมีความเชื่อเดียวกันที่ว่า การเสียสละพรหมจรรย์ของหญิงสาวนั้นจะนำพาไปสู่โชคลาภ ในการประกอบกิจกรรมนั้นการแต่งหน้าและแต่งกายสีฉูดฉาด ถือเป็นเอกลักษณ์ที่มีมายาวนานตั้งแต่ในอดีตจนถึงยุคปัจจุบัน เพื่อสร้างความดึงดูดให้แก่ผู้ที่เข้าใช้บริการ และมีแบ่งแยกชนชั้นระหว่างโสเภณีตามท้องถนนและโสเภณีตามซ่อง เมื่อเวลาผ่านไปกิจกรรมของโสเภณีเริ่มแปรเปลี่ยนจากแง่มุมเชิงพิธีกรรมไปเป็นมิติเรื่องสะสมทุนเพื่อสมรส ยังมีความเชื่อว่าผู้หญิงที่เป็นโสเภณีมาแล้วว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับการเป็นภรรยาและมารดาด้วยซ้ำ โสเภณียุคกรีกโรมันและบทบาทของโซลัน ในยุคกรีกโรมันแนวคิดทางศาสนาเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเจริญทางวัตถุ ยุคนี้เกิดโรงหญิงโสเภณีสาธารณะแห่งแรกของโลกที่เอเธนส์ ธานีเล่าไว้ว่าผู้ริเริ่มจัดตั้งโรงโสเภณีสาธารณะคือ นายโซลัน โซลอน นักกฎหมายและนักปฏิรูปโรงหญิงโสเภณีสาธารณะมีขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์สองข้อคือนำเงินรายได้มาใช้ในการกุศลทางศาสนา และไม่ให้เกิดลักลอบมีเพศสัมพันธ์และการคบชู้ ถือเป็นการบริการทางเพศยุคแรกของโลกก็ว่าได้ โซลัน กำเนิดเมื่อราว หกร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสต์กาลเสียชีวิตเมื่อราว ห้าร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสต์กาล ได้รับขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้ปราดเปรื่องแห่งกรีซ ข้อมูลเกี่ยวกับโซลันต้องอาศัยการปะติดปะต่อจากหลักฐานประเภทบทกวี หลักกฎหมายที่เขาตราขึ้นธรรมเนียมที่สืบทอดกันแบบปากต่อปาก ไปจนถึงการสันนิษฐานจากขนบธรรมเนียมที่ปรากฏขึ้น เนื่องจากในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ ชาวกรีกยังไม่ได้เริ่มจดบันทึกประวัติศาสตร์หรือจดบันทึกประวัติบุคคลต่างๆ กระทั่งมาถึงศตวรรษที่ห้าซึ่งเริ่มปรากฏการรวบรวมข้อมูลและผลงานของโซลัน ทีโอดอร์ คาดู ทีโอดอร์ จอห์น คาดู นักวิชาการที่เคยเป็นผู้บรรยายวิชาประวัติศาสตร์ยุคโบราณในมหาวิทยาลัยเอดินบะระ University of Edinburgh อธิบายว่าจากหลักฐานประเภทการเดินทางและสถานะทางการเงิน ข้อมูลบ่งชี้ว่าโซลันอาจเป็นพ่อค้าก็เป็นได้ ทีโอดอร์เชื่อว่าโซลันถือกำเนิดในตระกูลที่มีฐานะปานกลาง ทั้งนี้บทบาทของโซลันมีทั้งในแง่มุมทางการเมือง กฎหมายและการเคลื่อนไหวปฏิรูปทางสังคมและการเมือง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผู้คนจดจำโซลันอีกเรื่องหนึ่งคือบทบาทต่อการสร้างโรงโสเภณีสาธารณะ ในบทกวีของฟีเลมอนนักเขียนบทละครและบทกวีบรรยายเรื่องนี้ไว้ว่าโรงโสเภณีของโซลันเปิดให้บริการสำหรับทุกผู้คน อย่างไรก็ตามในการศึกษาทางประวัติศาสตร์แล้ว สารในบทละครผลงานของฟีเลมอนมักถูกตั้งคำถามว่าบอกเล่าออกมาสอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ข้อมูลเกี่ยวกับโซลันในแง่บทบาทต่อมาตรการด้านบริการทางเพศเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันเสมอ แต่ก็มีคำถามถึงเรื่องความน่าเชื่อถือของบันทึกโดยนักเขียนยุคโบราณว่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเช่นกัน ข้อถกเถียงอย่างหนึ่งก็คือโซลันมีบทบาทต่อแนวคิดเรื่องความสัมพันธ์แบบโรแมนติกระหว่างชายหนุ่มกับชายที่อายุมากกว่าในยุคกรีกโบราณมากน้อยแค่ไหน หรือแม้แต่ข้อถกเถียงว่าโซลันมีความสัมพันธ์แบบนี้กับชายหนุ่มด้วยหรือไม่ โดยผู้ที่ตกเป็นเป้าคือพิซิสเตรตัสซึ่งจะขึ้นปกครองเอเธนส์ราวช่วง ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์กาล โซลัน สำหรับข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับตัวโซลัน ที่พอมีน้ำหนักนักประวัติศาสตร์อย่างทีโอดอร์ คาดู บอกเล่าไว้ว่าโซลันเริ่มเป็นที่รู้จักในยุคนั้นมากขึ้นราวช่วง หกร้อย ปีก่อนคริสต์กาลจากการปลุกระดมชาวเอเธนให้ฮึดสู้ในสงครามกับเพื่อนบ้านเพื่อครอบครองเกาะซาลามิส สาลามิส ซึ่งเป็นฝ่ายเอเธนได้ชัยในที่สุด ในศตวรรษที่ หก ถือเป็นช่วงเวลาที่เอเธนเผชิญปัญหาหลายด้านในมิติทางสังคมทีโอดอร์อธิบายไว้ว่าเอเธนในยุคนั้นอยู่ใต้เงาขององค์การปกครองโดยคนชนชั้นสูง อาริสโตเครซี ที่สืบเชื้อสายมาแต่กำเนิดคนกลุ่มนี้ถือครองที่ดินทำเลดี และมีอำนาจในการปกครอง สังคมในเวลานั้นยังมีช่องว่างระหว่างชนชั้น เกษตรกรที่มีฐานะยากจนมักเป็นหนี้โดยง่าย เมื่อไม่สามารถชำระหนี้ได้ลูกหนี้ก็ถูกบีบให้ทำงานรับใช้ในที่ดินของตัวเอง หรือในกรณีสถานการณ์เลวร้ายก็ถูกขายเป็นทาส ขณะที่ชนชั้นกลางในหมู่ชาวนาที่พอมีกิน แรงงานที่มีฝีมือและพ่อค้าก็ไม่ค่อยพอใจแนวทางของรัฐบาล บรรยากาศโดยรวมในเวลานั้นนักประวัติศาสตร์ยุคโบราณเชื่อว่า สภาพความบิดเบี้ยวในสังคมระบบเศรษฐกิจและการเมืองเมื่อสถานการณ์เดินไปจนสุดทางก็มีแนวโน้มนำไปสู่การแตกหัก และนำมาซึ่งเผด็จการทรราชเรื่องเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้หากปราศจากบทบาทของโซลัน ทีโอดอร์มองว่าโซลันเป็นบุคคลที่ชาวเอเธนทุกชนชั้นหันไปพึ่งพาโดยหวังว่าจะช่วยสะสางปัญหา ส่วนหนึ่งคือเพราะโซลันเชื่อในความพอดี และกฎระเบียบทางสังคมที่แต่ละชนชั้นมีตำแหน่งแห่งหนและหน้าที่ของชนชั้นนั้น ทีโอดอร์อธิบายแนวทางของโซลันว่า ทางแก้ในแบบของโซลันไม่ใช่การปฏิวัติแต่เป็นการปฏิรูป ราว ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ปีก่อนคริสต์กาลช่วงเวลานั้นโซลันมีตำแหน่งระดับ ผู้นำ อาคอน อีก ยี่สิบ ปีให้หลังโซลันถึงได้รับอำนาจเต็มในฐานะนักปฏิรูปและงานด้านบัญญัติกฎหมาย ปฏิรูปทางเศรษฐกิจ แนวทางการปฏิรูปเศรษฐกิจของโซลันมีบทบาทต่อการบรรเทาปัญหาความยากจนในยุคนั้น ส่วนหนึ่งคือไถ่ถอนที่ดินซึ่งถูกยึดและปลดปล่อยพลเมืองที่ตกเป็นทาส เชื่อกันว่าต้นตอของแนวทางนี้อาจมาจากการออกคำสั่งโดยโซลัน ทั้งนี้โซลันปฏิเสธข้อเสนอโดยกลุ่มคนยากจนในเรื่องจัดสรรที่ดินใหม่ เขาหันมาผ่านระเบียบแนวทางเพิ่มความมั่งคั่งโดยรวมและเพิ่มทางเลือกสำหรับกลุ่มคนที่ไม่สามารถยังชีพตนเองด้วยการทำฟาร์ม สั่งห้ามส่งออกผลผลิตอื่นนอกเหนือจากน้ำมันมะกอก สืบเนื่องจากการส่งออกธัญพืชจำนวนมากส่งผลทำให้ไม่มีผลผลิตเพียงพอมาเลี้ยงประชากรและระบบเหรียญโดยชาวเอเธนในท้องถิ่น หลักฐานทางโบราณคดีช่วยพิสูจน์ความรุ่งเรืองและความแพร่หลายของผลิตภัณฑ์โดยชาวเอเธน โดยเฉพาะน้ำมันมะกอกและเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนว่ามาตรการของโซลันได้ผลแม้ว่าความยากจนจะไม่ได้ถูกขจัดไปแบบหมดสิ้น แต่ก็ไม่ได้ปรากฏในระดับรุนแรงก่อนหน้ามาตรการของโซลัน ปฏิรูปทางการเมืองและกฎหมาย ไม่เพียงแค่ระบบเศรษฐกิจโซลันยังมีบทบาทต่อการปฏิรูปทางการเมือง โดยขอจัดการผูกขาดทางการเมืองที่อยู่ในมือกลุ่มชนชั้นสูงเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือการบริหารงานโดยกลุ่มพลเมืองที่มีฐานะ เขานำระบบสำรวจประชากรโดยใช้ตัวแปรด้านรายได้รายปีซึ่งคำนวณจากปริมาณธัญพืช มะกอกและไวน์จากนั้นจึงแบ่งกลุ่มประชากรออกเป็นสี่กลุ่มโดยวัดจากรายได้กรณีที่รายได้ของประชากรอยู่ในรูปแบบอื่น เช่นเงินก็ถูกประเมินด้วยระบบที่เท่าเทียมกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาสิทธิพิเศษทางการเมืองถูกแบ่งสรรปันส่วนภายใต้พื้นฐานขององค์การจำแนกเหล่านี้โดยไม่มีเรื่องเชื้อสายแต่กำเนิดมาเกี่ยวข้อง พลเมืองทุกคนสามารถเข้าร่วมการประชุมทั่วไปได้ ซึ่งอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีบทบาทต่อการผ่านกฎหมาย เลือกตัวเจ้าหน้าที่รัฐมารับตำแหน่ง อย่างไรก็ตามตำแหน่งระดับสูงในรัฐบาลยังถูกสงวนไว้สำหรับประชากรกลุ่มที่มีรายได้สูงที่สุดสองกลุ่มแรกขณะเดียวกันกลิ่นอายของธรรมเนียมดั้งเดิมก็ยังคงปรากฏอยู่ดี เห็นได้จากประชากรส่วนใหญ่ยังคงเลือกให้ความเชื่อถือและไว้วางใจกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกของตระกูลชนชั้นสูงในกรณีที่เป็นตำแหน่งสำคัญอันดับต้นๆอยู่ดี ในด้านกฎหมายโซลันมีแนวคิดปรับเปลี่ยนการลงโทษแบบเดิมที่ใช้กันมาตามแนวทางของเดรโก แดรโกลบหกร้อยยี่สิบเอ็ดปีก่อนคริสต์กาล เดิมทีบทลงโทษตามข้อหาพฤติกรรมที่เข้าข่ายอาชญากรรม แทบทั้งหมดคือลงโทษถึงแก่ความตาย โซลันหันมาพิจารณาปรับเปลี่ยนใหม่ให้ลงโทษขั้นถึงแก่ชีวิตแค่กรณีของข้อหาฆาตกรรมเท่านั้น รากฐานการปรับเปลี่ยนกฎหมายของโซลันยังคงพบเห็นได้ในร่องรอยของกฎหมายรัฐจนกระทั่งถึงปลายศตวรรษที่ห้า ภายหลังจากที่โซลันปฏิบัติหน้าที่ปฏิรูปตามบทบาทไปแล้ว กลับปรากฏว่าเกิดเสียงวิจารณ์จากทุกฝ่าย ฝั่งชนชั้นสูงที่หวังว่าการปฏิรูปของโซลันจะส่งผลให้เกิดเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยและไม่ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนฝั่งกลุ่มคนที่มีฐานะยากจนหวังว่าข้อเสนอจัดสรรที่ดินอย่างเท่าเทียม ก็อยากผลักดันการจัดสรรที่ดินใหม่ โซลันถูกคาดหวังจากทุกกลุ่มชนว่าการปฏิรูปของเขาจะทำให้แต่ละกลุ่มพอใจ แต่ดูเหมือนว่าเขากลับไม่สามารถทำให้ทุกกลุ่มพอใจได้ตามที่หลายคนคาดหวัง ภายหลังเขาจึงออกเดินทางไปหลายพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงจะต้องอธิบายสาธยายความเรื่องแนวทางของเขา แม้ว่าชาวเอเธนได้ยอมรับแนวทางที่โซลันวางไว้ ตามข้อผูกมัด เป็นระยะเวลา สิบ ปี จากที่เฮโรโดทัสนักเขียนกรีกได้บันทึกไว้นักเขียนรายอื่นบันทึกไว้ว่าเป็นเวลา หนึ่งร้อย ปีแต่เชื่อกันว่าตัวเลข สิบ ปีน่าจะเป็นไปได้มากกว่า บทกวีของโซลันบรรยายถึงการเดินทางไปอียิปต์และไซปรัส เมื่อเดินทางกลับถึงเอเธนเขาพบว่าพลเมืองแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มตามแคว้นต่างๆมีผู้นำคือชนชั้นสูงที่มีชื่อเสียง เชื่อกันว่าเขาถึงแก่กรรมในไซปรัสราวช่วง ห้าร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสต์กาล